สวัสดีนะคะสำหรับวันนี้สวนมะยงชิดรัตนานิยมของเรานะคะ จะมาแนะนำวิธีการปลูกและการดูแลต้นมะยงชิดนะคะ ท่านใดที่ปลูกมะปรางหวานปลูกมะยงชิดอยากมีความรู้เกี่ยวกับการดูแลต้นมะยงชิด ลองชมคลิปนี้ดูนะคะ มะยงชิดเนี่ยเขาเป็นผลไม้เมืองร้อนนะคะสำหรับประเทศไทยเนี่ยเราปลูกได้ง่าย สังเกตได้ว่าประเทศไทยเป็นประเทศเดียวหรือเปล่าที่ปลูกมะยงชิด หลายๆประเทศอาจจะยังไม่มีนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยได้มีการส่งออกด้วยค่ะ เพราะว่าแค่ในประเทศเราก็ไม่พอขายแล้วนะคะ มะยงชิดเนี่ยเป็นผลไม้ที่สามารถปลูกได้ในดินหลายชนิดนะคะ ทั้งดินเหนียวดินร่วนแล้วก็ดินร่วนปนทรายนะคะ ก็คือลูกค้าที่มาซื้อที่สวนเนี่ยก็จะซื้อไปปลูกในหลายๆภาคในหลายๆจังหวัดของประเทศไทย ส่วนเรานะคะ ขายต้นกิ่งพันธุ์มะยงชิดเนี่ยมานานมากแล้วนะคะ แล้วก็มีลูกค้าเนี่ยซื้อไปปลูกในหลายๆภาค แล้วเราก็คอยติดตามผลนะคะ คอยสอบถามลูกค้าอย่างลูกค้าที่อยู่ภาคใต้ว่าติดลูกไหม เขาก็บอกว่าติดเหมือนกันนะคะ แต่อาจจะไม่ได้ดกเท่าที่สวนนะคะ แต่ก็สามารถปลูกได้ภาคเหนือภาคอีสานปลูกได้หมดค่ะ มะยงชิดของที่สวนเรานะคะ จะสังเกตว่ามะยงชิดเนี่ย เขาเป็นพืชที่มีการเจริญเติบโตช้ากว่าไม้ผลชนิดอื่นๆนะคะ แต่ที่สำคัญก็คือเขามีอายุที่ยืนยาวนะคะ ได้ถึง 80-100 ปี นี่ที่สวนเคยไปเห็นสวน เพื่อนบ้านนะคะ ที่เป็นต้นไม้โบราณนะคะ เขามีอายุถึง 40 ปีนะคะ เคยไปดูต้นนั้นมา ก็คือต้นสูงใหญ่เลยทีเดียว ก็คือ มะยงชิดปลูกแล้วเป็นพืชที่อายุยืนค่ะ สามารถสืบทอดไปถึงรุ่นลูกรุ่นหลานได้นะคะ ท่านใดที่คิดจะปลูกมะยงชิดหรือว่ามะปรางหวานเนี่ย ตัดสินใจได้เลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ เขามีอายุยืนนะคะ สำหรับวันนี้ในคลิปนี้เราก็จะนำเสนอวิธีการดูแลต้นมะยงชิดเทคนิคการใส่ปุ๋ยดูแลต้นนะคะ ค่ะสำหรับมะยงชิดเนี่ยนะคะ ถ้าเขาเติบโตในสถานที่ที่ดินดีนะคะ มีธาตุอาหารเพียงพอ ต้นมะยงชิดก็จะเจริญเติบโตได้ดีนะคะ อย่างที่สวนเนี่ย ที่เขามีผลดกนะคะ แล้วก็ติดลูกทุกปี ก็เนื่องจากที่สวนเนี่ย เรามีการ พรวนดินรดน้ำใส่ปุ๋ยนะคะ แล้วก็ อยู่ใกล้กับแหล่งน้ำธรรมชาติ เราใช้น้ำบ่อในการรดต้นมะยงชิดนะคะ แล้วก็รากเขาก็แผ่กระจายได้ดี ทำให้ติดผลได้ดีนะคะ ในปัจจุบันเนี่ยแหล่งที่มีดินอุดมสมบูรณ์เนี่ยค่อนข้างมีจำกัดนะคะ หลายบ้านก็ปลูกกันในพื้นที่บ้านจัดสรรบ้างอะไรเงี้ย ก็ต้องคอยปรับปรุงดินนะคะ ให้มีความอุดมสมบูรณ์นะคะ ต้นมะยงชิดเขาจะได้เจริญเติบโตได้ดีนะคะ สำหรับต้นที่เพิ่งซื้อไปใหม่ๆนะคะ ลูกค้าที่ซื้อต้นมะยงชิดต้นเล็กๆไปใหม่ๆเนี่ยแนะนำว่า อย่านะคะ อย่าเพิ่งใส่ปุ๋ย ที่เป็น ปุ๋ยเคมีนะคะ ให้ใส่เฉพาะปุ๋ยชีวภาพหรือปุ๋ยคอกในปริมาณเล็กน้อยเท่านั้นนะคะ อย่าใส่เยอะเด็ดขาดเลยนะคะ เพราะว่าต้นเขายังเล็กอยู่นะคะ สำหรับต้นที่ใส่ได้น่าจะเป็นต้นที่โตแล้วนะคะ อายุ 1 ปีขึ้นไป 2 ปีอย่างเงี้ยใส่ได้นะคะ การใส่ปุ๋ยชีวภาพปุ๋ยหมักเนี่ยจะเป็นการปรับปรุงโครงสร้างของดินรอบๆโคนต้นนะคะ ตั้งแต่เริ่มแรกเลยก็จะแนะนำให้ลูกค้าเนี่ยก่อนปลูกให้รองก้นหลุมก่อน ด้วยแกลบหมักดินดี แล้วก็ปุ๋ยคอกเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะคะ ไม่ควรใส่เยอะ ปุ๋ยขี้ไก่ไม่ควรใส่เด็ดขาดนะคะ เพราะว่าเขามีความเค็มนะคะ ใส่แล้ว ต้นจะไม่ค่อยดีค่ะ การใส่ปุ๋ยเนี่ยเราต้องมีระยะ ในการใส่นะคะ ไม่ใช่ใส่ตลอดทั้งปีเลยอย่างนี้ไม่ได้นะคะ เราต้องรู้ระยะว่าช่วงเดือนไหนควรจะใส่ปุ๋ย ช่วงออกลูกใส่ไหม ช่วงหน้าแล้งใส่ไหม ช่วงหน้าฝนใส่ไหม เดี๋ยววันนี้เราจะแนะนำกันนะคะ เริ่มแรกเราก็จะต้อง เตรียมโคนต้นนะคะ เราตัดแต่งกิ่งด้านบนเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะต้องจัดการโคนต้นให้โล่งนะคะ ด้วยการกำจัดวัชพืชนะคะ ตัดหญ้าออกไปเลยค่ะ ตัดหญ้าแล้วเราก็พรวนดินนะคะ พรวนดินให้เป็นวงกลมรอบๆต้นนะคะ อันนี้พูดถึงต้นใหญ่แล้วนะคะ ถ้าต้นเล็กเราก็พรวนดินรอบๆต้นใกล้ๆก็ได้ แต่ต้นใหญ่เราก็ห่างออกไปสักประมาณครึ่งเมตรถึง1เมตรนะคะ พรวนดินให้เป็นวงกลมรอบๆต้นเลยนะคะ โดยใช้จอบเนี่ยแหละค่ะ พรวนดินเลย สำหรับปุ๋ยนะคะที่เรานำมาใส่นะคะ ก็จะเป็นปุ๋ยสูตร 15 15 15 นะคะ ไม่ทราบเข้าใจไหมคะว่า 15 15 15 เนี่ยมันมาจาก ไนโตรเจนนะคะ 15 ฟอสฟอรัสนะคะ 15 แล้วก็โพแทสเซียมนะคะ 15 นะคะ เราต้องใช้สูตร อันนี้เขาเรียกว่าปุ๋ยสูตรเสมอนะคะ ในการใส่บำรุงต้นมะยงชิดในระยะนี้นะคะ เราใส่เพื่ออะไร ทำไมเราต้องใส่ปุ๋ยสูตรนี้นะคะ เพื่อเร่งการแตกยอดอ่อนใหม่นะคะ เคล็ดลับมากๆเลยสำหรับการดูแลมะยงชิดให้ติดลูกเนี่ย ก็คือเราจะต้อง ใส่ปุ๋ยเพื่อให้ มียอดอ่อนแตกออกมานะคะ 2-3 ครั้งค่ะ ก่อนที่เขาจะสะสมตาดอกนะคะ ก่อนที่เขาจะติดลูกอะค่ะ อันนี้เราขออธิบายนะคะ เพราะว่าสอบถามจากพ่อนิยมมานะคะ ว่าพ่อถามพ่อว่าพ่อทำไมเราจะต้องให้เขาแตกยอดอ่อนหลายๆครั้งนะคะ พ่อก็เล่าให้ฟังนะคะว่า ถ้ามะยงชิดเนี่ยนะคะเขาแตกใบอ่อนหลายๆครั้งแล้วนะคะ พอถึงในเดือนที่เป็นระยะที่มะยงชิด ใกล้จะออกดอกอ่ะเขาจะไม่แตกใบอ่อนออกมาแล้วจะทำให้เขาสามารถที่จะออกดอกได้ง่ายนะคะ แล้วก็ จะสามารถติดลูกได้นะคะ ในช่วงที่มะยงชิดอยู่ในระยะใกล้ออกดอกเนี่ยเราก็จะมีการใส่ปุ๋ยอีกแบบนึงเดี๋ยวพูดในตอนหลังก็ได้นะคะ แต่ บอกคร่าวๆไว้ก่อนก็คือเราควรงดการใส่ปุ๋ยที่มีไนโตรเจนสูงนะคะ ก็คือในประมาณเดือนกันยายนถึงตุลาคมนะคะ เราจะต้องใส่ปุ๋ยเคมีที่มีตัวกลางสูงอย่างเช่นปุ๋ยสูตร 12 24 12 นะคะ เพื่อช่วยให้ใบพืชเนี่ยมันแก่เร็วขึ้นในช่วงนั้นนะคะ ให้ลูกค้าลองทำตามสูตรของที่สวนก็ได้ค่ะ ก็คือไนโตรเจนนะคะ NPK N ก็คือ 12 นะคะ P ฟอสฟอรัส ฟอสฟอรัสให้สูงหน่อยก็คือ 24 นะคะ แล้วก็ K โพแทสเซียม K ค่ะ ให้ 12 นะคะ ก็เป็นสูตรของเขาค่ะ ไปซื้อได้ตามร้านเคมีภัณฑ์ทั่วไปนะคะ 12 24 12 นะคะ เพื่ออะไร เพื่อให้ ใบพืชแก่เร็วขึ้นในช่วงที่เขาใกล้จะออกดอกนะคะ แล้วอย่างเงี้ยเขาจะติดลูกได้นะคะ ลองทำตามสูตรของที่สวนก็ได้ค่ะ อย่างการปลูกมะยงชิดเนี่ยมันมีหลายปัจจัยเลยนะคะ ที่ทำให้ติดลูกหรือไม่ติดลูก อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งค่ะ ส่วนหนึ่งที่เราต้องใส่ใจแล้วต้องรู้รายละเอียดด้วยนะคะ แต่ไม่ได้มีแค่การใส่ปุ๋ยอย่างเดียวแล้วเขาจะติดลูก มีอีกหลายๆปัจจัยเลยค่ะ เดี๋ยวจะพยายามทำคลิปเรื่อยๆนะคะ ทำคลิปมาบอกให้ลูกค้าทราบนะคะ ว่าที่สวนทำยังไงถึงจะติดลูกออกดอกได้ ออกดอกติดผลได้อย่างเงี้ยค่ะ พอเราเริ่มใส่ปุ๋ยนะคะ รอบๆโคนต้นแล้วเนี่ย เราก็จะต้องเตรียมฟางนะคะ ฟางตอนนี้แพงมากเลยค่ะ เพราะว่าเนี่ยชาวนาเขา เพิ่ง เกี่ยวข้าวกันไปนะคะ แต่ฟางแพงมากเลย นี่ซื้อมาก้อนละ 40 บาทเลยนะคะ เตรียมไว้คลุมโคนต้นนะคะ เพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นนะคะ ให้กับต้นนะคะ น้ำจะได้ไม่ระเหยเร็ว เพราะว่าเป็นหน้าร้อนด้วยนะคะ ก็คือ วิธีคลุมฟางก็ดูตามนี้เลยนะคะ คลุมให้รอบโคนต้นอย่างนี้เลย กระจายกระจายให้ทั่วนะคะ แล้วก็ หลังจากที่คลุมฟางเสร็จแล้วเนี่ย หลังจากที่เราคลุมฟางเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะต้อง รดน้ำทันทีเลยนะคะ การรดน้ำเนี่ย มันจะช่วยให้น้ำเนี่ยละลายปุ๋ยนะคะ ให้รากเนี่ยนำปุ๋ยไปใช้ได้ประโยชน์สูงสุดนะคะ ก็คือจะต้องมีการเทคนิคไม่ใช่ใส่ปุ๋ยแล้วไม่ต้องรดน้ำ แต่ใส่ปุ๋ยแล้วต้องรดน้ำนะคะ รากเขาจะนำไปใช้ได้นะคะ ต้นเขาจะได้สมบูรณ์แข็งแรง แล้วก็แตกใบอ่อนไวๆนะคะ ก็คือเราก็หวังนะคะว่าการที่เราทำคลิปมาแนะนำ หลายๆท่านนะคะ ที่สนใจในการปลูกมะยงชิดเนี่ยมันจะเป็นประโยชน์กับทุกๆท่านนะคะ อยากให้ทุกคนปลูกมะยงชิดแล้วได้เห็นผลผลิตนะคะ ไม่ใช่ปลูกแล้วเห็นแต่ใบนะคะ ก็คือ จะพยายามนะคะทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะคะ สำหรับลูกค้าของที่สวนไม่ต้องกลัวนะคะ ถ้าซื้อกิ่งพันธุ์ของที่สวนเนี่ยก็คือสามารถโทรมาสอบถามได้นะคะ แล้วก็บอกกันสักหน่อยว่าปลูกมากี่ปีแล้วซื้อไปตอนไหนอะไรยังไงนะคะ สามารถโทรสอบถามได้นะคะ ทุกคนในสวนตอบได้หมดเลยค่ะ โทรเบอร์ไหนก็ตอบได้นะคะ เรามาต่อกันดีกว่านะคะ ก็คือหลังจากที่เราเนี่ยเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้ว ก็คือในช่วงนี้แหละ สักพักหนึ่งแล้วเราก็ อย่างคลิปที่แล้วเราก็จะแนะนำวิธีการตัดแต่งกิ่งนะคะ เพื่อเตรียมความพร้อมนะคะ ในการติดผลติดลูกในปีต่อๆไปนะคะ เราก็ต้องทำตามขั้นตอนที่แนะนำเลยนะคะ ก็คือตัดแต่งกิ่งค่ะ อย่าไปเสียดายกิ่งนะคะ ลองดูคลิป ที่ทำออกมาแล้วคลิปเก่าๆอะค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะ ได้แนะนำไปแล้วนะคะ เราก็ต้องตัดแต่งกิ่งให้โปร่งนะคะ เพื่อแสงจะได้เข้าไปที่ต้นได้อย่างทั่วถึงนะคะ แล้วก็มีการบำรุงต้นนะคะ โดยใช้ปุ๋ยหมักอย่างเงี้ย ปุ๋ยคอก ใส่บริเวณรอบทรงพุ่มนะคะ แล้วก็คลิปนี้เราก็จะแนะนำเรื่องปุ๋ยเคมีที่เราใส่สูตร 15 15 15 เป็นสูตรเสมอนะคะ เพื่อเร่งให้มะยงชิดเนี่ยแตกยอดอ่อนเร็วขึ้น เราจะต้องทำให้ทันนะคะ ทำให้เขาแตกยอดอ่อนได้ถึง 2-3 ครั้งเนี่ยค่ะ ให้เขาแตกให้หมดเลย และเดี๋ยวเขาจะติดผลเองค่ะ ถ้าเราทำแบบนี้นะคะ เราเรียกว่าเป็นการสะสมอาหารสร้างความสมบูรณ์ของใบนะคะ เมื่อใบเขาสะสมอาหารได้ดี เขาก็จะสามารถเตรียมความพร้อมในการติดลูกได้นะคะ ลองทำตามที่สวนนะคะ ไม่ยากเลยค่ะ มันมีเทคนิคอยู่นะคะ การปลูกมะยงชิดให้ได้ดีอย่างเงี้ย อยากให้ท่านนะคะ ติดตามดูเพจ Facebook นะคะ สวนมะยงชิดรัตนานิยมนะคะ เข้าไปดูนะคะ แล้วก็เราจะแนะนำเทคนิควิธีการดูแลต้นอะไรอย่างเงี้ย ในโพสต์เก่าๆก็ได้ หรือว่า ถ้าท่านใดยังไม่เคยดูคลิปเก่าๆก็มาดูได้นะคะ ในช่อง YouTube ของเรานี่แหละ ในช่อง YouTube สวนมะยงชิดรัตนานิยมนะคะ ลองเข้าไปดูวิดีโอเก่าๆนะคะ เราก็คลิกเข้าไปที่ช่องเลย สวนมะยงชิดรัตนานิยม คลิกเข้าไปที่ช่องสวนมะยงชิดรัตนานิยม แล้วเราก็ เข้าไปที่ วิดีโอนะคะ ปุ่มวิดีโอวิดีโอต่างๆที่เคยลงไว้ก็จะขึ้นมา ลูกค้าก็ไล่ดูเลยค่ะ พอไล่ดูแล้วจะได้ความรู้เยอะนะคะ มือใหม่หัดปลูกควรดูอย่างยิ่ง หรือว่าท่านที่ปลูกแล้วมันไม่ออกลูกเลยเนี่ยทำยังไง ลองดูคลิปเก่าๆของเรานะคะ เราก็จะมีการแนะนำมันจะมีเกี่ยวบ้างไม่เกี่ยวบ้างปลูกอย่างอื่นบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเมื่อก่อนก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ได้หวังว่ามันจะมีประโยชน์ แต่เผอิญว่าลูกค้าเนี่ยชอบสนใจอยากดูสอบถามกันเข้ามาก็เลยทำไปเรื่อยๆค่ะ อย่างเงี้ยค่ะ มีเวลาว่างก็ทำนะคะ ถ้าช่วงไหนยุ่งๆก็ไม่ได้ทำนะคะ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ ลูกค้า แล้วก็ ฝากติดตามไว้ แล้วก็ถ้ามีปัญหาอะไรก็ถ้าว่างก็ จะมาตอบให้นะคะ ถ้าสอบถามกันเข้ามา แต่ถ้าไม่ว่างก็คงไม่ได้ตอบนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านมากนะคะสำหรับท่านที่สนใจจะซื้อกิ่งพันธุ์ของที่สวนนะคะ ก็สามารถติดต่อมาได้ที่สวนมะยงชิดรัตนานิยมนะคะ เบอร์โทรศัพท์นะคะ 0897401140 นะคะ โทรมาสอบถามกันได้ค่ะ เรื่องกิ่งพันธุ์มะยงชิดนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ